ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ วันสองวันที่ผ่านมานางฟ้ามีคิว book มาแบบว่าดึกมากๆเลย ไม่มีเวลาทำ topic ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลย การนำพาจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนางฟ้าเชื่อแล้วค่ะว่า ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกฎแรงดึงดูดมีอยู่จริง แต่ละคนที่โทรมาเปิดไพ่กับนางฟ้านะคะ เอาตรงๆเลยบางคนคือสวยเหมือนดาราเลยอะให้ตายเถอะ คือแบบสวยโปรไฟล์ดี เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ น่ารักปลื้มมากๆเลยนะคะ มาค่ะ พลังงานวันนี้นะคะ เรามาอ่านใจ อ่านคนที่คุณนึกถึงคิดถึง หรือคนที่คุณอยากหยุมหัว อยากจะเขย่าหัวใจเขานะคะ อารมณ์ของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะคะ เขาอยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกอะไรคุณ พลังงานวันนี้นางฟ้าหยิบให้4ใบนะคะ มีพลังงานของ The Fool The Fool The Moon นะคะ The Empress และก็มีพลังงานของ King of Pentacles นะคะ The Fool The Moon ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมได้ The Moon ราศีมีนนะคะ King of Pentacles ผู้ใหญ่ใจดีรวยนะคะ เป็นคนรวยเลยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ ป๋าซ้ออาเฮียเสี่ย ตั๋วเจ้ ตั๋วเฮีย คนรวยใจดี มองว่าคุณเนี่ย ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าทำไมคุณดื้อจังเลยอ่ะ คุณดื้อมาก ทำให้เขาว้าวุ่น ส่องมองคุณแล้วอ่ะ มันทำให้เขาแบบ ควบคุมอาการหึงหวงห่วงไม่ได้ ด้วยความเป็น The Empress บวกกับ The Moon The Fool ของคุณนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินธาตุลม คุณอาจจะเป็นสาวน้อยหนุ่มน้อยน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังงานตัวเลขที่มีระหว่างคุณกับเขา 11 13 17 12 16 นะคะ 11 13 17 12 16 15 19 เป็นเลขที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ผ่านไป อารมณ์ของเขาตอนนี้ถ้าบอกคุณได้ เขาอยากบอกว่าเขาอะคลั่งคุณมากเลยอะคุณเนี่ยทำให้เขาปั่นป่วน มวนท้อง ผะอืดผะอมขมขื่น บางทีก็สุข บางทีก็ทุกข์ แต่บางครั้งความเป็น The Empress ของคุณน่ะ คุณจะเก่งเกินไปละ คุณจะแบบว่าฮอตไปไหน เขางงเขาสงสัยทำไมอะ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย หรือผู้ชายอย่างคุณเนี่ย มันถึงได้มีแต่คนเข้าหาแปลกมากเลย คุณนะอาจจะเป็นช้างเผือกในป่าใหญ่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ซอกแห่งหนตำบลไหน ใครที่เจอคุณแล้วมันเหมือนแบบสตันนะคะ โอ้โห งงมาก คนสวยๆ คนหล่อๆ แบบนี้ มาอยู่ตามป่าตามสวนตามทุ่งนา หรือบางคนองค์กรของคุณนะ เขาไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงผู้ชายแบบเนี้ยแบบคุณน่ะอยู่ในบริษัทนี้ องค์กรนี้คุณอาจจะทำงานเป็นเจ้าของสวน เจ้าของฟาร์ม เจ้าของอสังหา หรืออาจจะมี หน้าที่การงานแบบเป็นคนดูแลการเงิน มี feminine ของความเป็นคุณครูครูบาอาจารย์ทหารตำรวจพยาบาลหมอเภสัชได้นะคะ หรืออาจจะแบบรับข้าราชการ ผู้ชายคนนี้หล่อรวยป๋าสปอร์ตใจดีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเขารู้สึกว่าจะทำยังไงดีอ่ะถึงจะได้ DMH อย่างคุณมาประดับบารมี เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ ให้คุณเป็นของเขาคนเดียว ไม่ต้องแบบ หันไปมองใครหว่านเสน่ห์ให้ใครนะคะ คุณอาจจะเป็นกระดังงารนไฟ แบบพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดเลิกลาหย่าร้าง คุณอาจจะโสดสวยอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว แต่คนในพื้นที่ส่วนรวมนั้นอยากจะได้ อยากจะเข้าหานะคะ ประเดประดังเข้ามา บางครั้งนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอ เมื่อไหร่เธอจะเลิกเล่นโซเชียล ฉันหึงมากเลย ทุกๆครั้งเวลาที่คุณโพสต์สิ่งนั้นสิ่งนี้ มีคนมากดเม้นต์กดไลค์กดหัวใจเขา อารมณ์มันแบบของขึ้นอะโมโหโมโห อย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะคะ คนรวยใจดีอาละวาดมีอีโก้ระดับคิงอย่างเขาอะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณ แค่มาคอมเมนต์กดหัวใจอะมันก็เหมือนเป็นการมาแทะโลมแล้วนะคะเขาหวงคุณจังเลยค่ะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า เธอเซ็กซี่แค่กับเรา น่ารักแค่กับเรา ดูดีนุ่มนวลแค่กับเราไม่ได้หรอ ทำไมคนรอบข้างเขาชอบมายุ่งกับเธอจัง ไอ้คนนั้นไอ้คนเนี้ยทำไมถึงได้แบบว่าเที่ยวมาแบบคอมเมนต์มาไลค์มาอะไรกับเธอ เขารู้สึกแบบทุกๆครั้งความเป็น The Moon อะนะ เวลาส่องมองคุณในโซเชียลเรารู้สึกแบบอ่อนเพลียและเหี่ยวหัวใจ แบบต้องมานั่งหึงหวง หึงหวงห่วงในชีวิตจริงแล้วยังต้องมานั่งหึงหวงห่วงในโซเชียลนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นมากนะคะ ภาพไพ่ The Moon มันเป็นน้องหมาสองตัวเห่าห้องห้องมองไปที่พระจันทร์ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเกิดปีจอได้นะคะ เขามองเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกแบบ คันหูอะไม่รู้เป็นอะไรแบบว่า <laughs> เขาก็ไม่ใช่คนหูเบาหูหนักนะ แต่เวลาที่ใครมาพูดแล้วแบบ นำพาความ toxic หรือความแบบหัวร้อนให้เขาเนี่ยเขาจะคันหูแบบ เกาเกาหูเลยอารมณ์แบบ โอ๊ยไม่อยากฟังไม่อยากฟัง ฟังแล้วปวดใจปวดใจ หึงมากหึงมาก ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหม ฉันน่ะไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครเลยนะ ฉันเนี่ยแคร์หวงห่วงแล้วก็หึงเธอมากเลย คุณอาจจะบอกว่าไม่มีอะไร พวกนั้นก็เป็นลูกน้อง เป็นแบบว่าคนรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง ก็รู้จักกันมาเนิ่นนาน รู้จักกันมาก่อนเธออีก เขาบอกไม่รู้ว่า ถ้าเป็นแค่คนรู้จักทำไมเขาต้องแบบว่ากระโจนเข้ามากดไลค์คอมเมนต์อะไรเยอะแยะมากมาย คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่น่ารัก มนุษยสัมพันธ์ดี ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกแบบว่าละทวย กระชุ่มกระชวย ก็เพราะว่าคุณเป็นแบบเนี้ย ความเป็น The Empress อะใครอยู่ใกล้ก็อยากจะแบบว่า พึ่งใบบุญนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าทำไมเขาถึงแบบ manipulate หรือว่าครอบคลุม ครอบงำคุณไม่ได้นะ ให้คุณเหมือนแบบเลิกเล่นโซเชียลไปเลยไม่ได้หรอ ทักหาเขาโทรหาเขาสามเวลาหลังอาหาร อยู่ตัวติดกันไม่ได้หรอนะคะ ผู้ชายคนนี้อาจจะแบบว่าเพิ่งเลิกลาหย่าร้างเป็นโสด แล้วเขารู้สึกการที่เขาได้แบบเปิดใจ เปิดใจรับรัก ให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาอะ ความแบบ หึงหวงห่วงมันอยู่แต่กับคุณนะคะเขาเลยรู้สึกว่าเนี่ยพอแบบเริ่มจะเปิดใจมีรักใหม่สักครั้งหนึ่งมันเกิดกับคุณแล้วอะก็ต้องมานั่งคอยแบบปวดหัวคันหู หึงหวงห่วง คนมากระลอกกระติดคุณอีกนะคะ อารมณ์เขาเหมือนแบบสวิงอะ King of Pentacles ป๊าสปอร์ตใจดี ดินพฤษภกันย์มังกรคนนี้ อยากบอกคุณว่า เธอเราแบบ อยากจะแบบว่ามั่นหมายสู่ขอโยกย้ายอพยพ ไปอยู่บ้านเดียวกับเธอ หรือให้เธอมาอยู่บ้านเดียวกับเรา จะได้จบจบกันไปเลย แต่งงานไปเลย ไปอำเภอเลย จดทะเบียนเลยวาเลนไทน์เนี้ย ไปจดทะเบียนกัน จะได้รู้ไปเลยว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเธอ คุณผู้ฟังก็อาจจะแบบอย่าเพิ่งดูกันไปก่อนอะไร คุณผู้ฟังก็อาจจะแบบผัดวันประกันพรุ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าแม่ แอบเช็คเรตติ้งกับใครหรือเปล่า หัวใจฉันให้เธอทุ่มเทให้เธอหมดร้อยทั้งร้อยก็ให้เธอหมดแล้ว แล้วเธอรออะไรล่ะจ๊ะนะคะ เขาอาจจะเหมือนแบบอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งไปจนแก่จนเฒ่าตะบันน้ำกิน แก่ไปด้วยกันนะ อยากดูแลคุณ support คุณเงินมีเยอะแยะมากมายแล้ว คุณไม่ต้องทำงานก็ได้ แค่อยู่บ้านเลี้ยงลูก ลูกเขาลูกคุณ คุณกับเขาต่างคนอาจจะเป็นคนโสด เป็นมีลูกติดพ่อม่ายพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาอยากบอกว่า เนี่ย เขาอะรู้หมดเลยว่าการได้รักคุณน่ะต้องไม่ใช่ support แค่คุณนะ เขาต้อง support ผู้คนรอบข้างคุณด้วยเขารู้นะคะ เขาเตรียมสมบัติพัสถาน ทรัพย์สินทรัพย์ศฤงคารมาประเคนมาเป็นสินสอดให้คุณเขารู้ว่า The Empress อย่างคุณน่ะมันต้องเยอะนะคะ อารมณ์เขาเหมือนแบบไปนับดูเงินเก็บมีกี่บัญชี มีรถกี่คัน บ้านกี่คัน ทองกี่เส้น เขารู้ว่าทุกสิ่งอย่างถ้าหากว่าจะต้องแลกกับการมีคุณเป็นว่าที่ภรรยาสามีเขาเนี่ย มันต้องทุ่มหมดตัว หมดใจ หมดกายนะคะ แต่ทำไมคุณเหมือนยังไม่พร้อม อารมณ์ของคุณเหมือนยังไม่พร้อมที่จะโดนผูกมัด โดนรวบรัดหรือลงหลักปักหลุม ลงหลักปักเสากัน บางครั้งนะคะ ถ้าบอกคุณได้ เขาอยากบอกว่าเธอฉันน้อยใจอ่ะ ฉันส่องเธอแล้วฉันรู้สึกว่าเธอยังเช็คเรตติ้งฉ่ำอยู่เลยอ่ะ ก่อนนอนเธอบอกว่าเธอจะไปนอน เราก็ไปนอนแล้ว แต่ตื่นมาเข้าห้องน้ำแอบหลอยเข้าไปส่องโซเชียลเธอ เธอยัง on อยู่เลยอ่ะ โกหกนี่นานะคะ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่า นอนก็แบบว่าไม่ได้หลับสนิทต้องมาคอยดูว่าคุณ on คุยกับใครหรือเปล่า โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไหวอ่ะ ต้องหาวิธีอยู่บ้านเดียวกันเลยไหมเอาไหมหลังปีใหม่ต้นปีเนี่ยย้ายมาอยู่ประเทศเราบ้านเราอำเภอเรา คอนโด ห้องเราเลยไหมนะคะ ความแบบอยากผูกมัด ความแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากอวด แบบมีทุกสิ่งอย่างแล้วเหลือแค่มีคุณคอยไปอวดเพื่อนๆ เสี่ยๆป๋าๆซอๆด้วยกัน ว่าแบบแฟนเขาสวย แฟนเขาหล่อ แฟนเขาเลิศนะคะ อารมณ์เหมือนแบบว่าชอบจังเลยเวลาไปไหนกับคุณในที่สาธารณะ The Fool แบบคนโสดสองคนเดินเดินควงกันไม่มีแบบคนแบบมาวุ่นวายขายปลาช่อนดีไปหมดนะคะ คนคนนี้เป็นคนใจดีนะ เป็นคนที่แบบว่าใจดี friendly อาจจะมีอีโก้บ้าง หัวร้อน ขี้หึงขี้หวง แต่ว่า ก็เป็นสายเปย์สามารถ support จุนเจือ คุ้มครองหรือว่าแบบ offer คุณได้ เหมือนเขารู้ว่าแบบรักคุณก็ต้องรักลูกคุณ รักครอบครัวคุณ รักหมารักแมวคุณ อารมณ์ของเขาเหมือนแบบทุกสิ่งอย่างที่เป็นภาระของเธอฉันรับผิดชอบได้หมดเลยจ้า เอามาเถอะ เอามาเถอะ มาจ้า มาจ้า มาอยู่ด้วยกันนะคะ น่ารัก เขาอาจจะเป็นคนธาตุดินที่ละมุนนุ่มนวลขี้หึงแต่ไม่พูด <coughs> อาจจะแบบงอนเก่งด้วย อารมณ์เหมือนแบบ การที่เขาเงียบเขานิ่งเขาไม่ถามเนี่ยแปลว่าเขางอน บางทีคุณถามมาว่าพี่คะหนูเพิ่งโพสต์ไปพี่ไม่เห็นกดไลค์รูปกาแฟแก้วกาแฟให้หนูเลยอะ เขาก็แบบ เฉยๆก็มีคนกดไลค์เยอะแล้วนี่โอ้โหหัวใจฉ่ำเลยอะเม้นสะพึดเลยนะคะอารมณ์เหมือนว่างอนไงงอนเก่งมากส่องส่องตลอดดูตลอดเที่ยวแบบคลิกไปดูชื่อคนที่มาคอมเมนต์คุณใครเนี่ยใครเนี่ย ดูกะเลียกะลาดไปทั่วเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขารัก ก็คุณเป็นของเขา คุณต้องเป็นของเขา เขาไม่อยากให้คนอื่นมาแทะโลมคุณไม่ว่าจะในรูปแบบ โซเชียลหรือชีวิตจริง เขาอยากรู้จังเลยว่า เวลาคุณทำงานอยู่องค์กร อยู่ในบริษัทบ้านของคุณเนี่ยมีใครมาส่งซิกหรือว่ามาแซวมาเตาะหรือเปล่า <coughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาคงไม่มีสมาธิในการใช้ชีวิตน่ะ มัวแต่หึงหวงห่วง บางครั้งนะคะ เวลาคุณขอไปทานข้าวไปช้อปปิ้งกับเพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนเพศเดียวกัน เขาก็รู้สึกเหมือนแบบ เออ ก็ได้ แต่ว่าต้องเปิดกล้องนะ ไหนดูดิดูหน้าเพื่อนด้วย บางทีคุณก็แบบเบื่อเยอะอะ คนนี้เยอะมากเลยนางฟ้าจะมาดูหน้าเพื่อนเรา <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ไว้ใจจ้า ก็คุณสวย คุณดูฮอต คุณดูเจ้าชู้ The Empress บวกด้วย The Fool อะ โอ๊ย โคตรเจ้าชู้เลย ฮอตมาก สับรางเก่ง แซ่บไม่ไหว พริกเผ็ดยกสวนนะคะ อารมณ์เหมือนแบบไม่มีใครจะมาเปรียบเทียบคุณได้อะ หนึ่งในตองอู เจ้าชู้สับรางเก่งหรือเปล่า แต่พลังงานไพ่คือเขามองว่าแบบ คุณยังหวงความเป็นแบบส่วนตัวยังหวงความโสด บางทีนะเขาอยากรู้จักเพื่อนคุณน่ะมากกว่านี้ไหนเอาเบอร์มาซิเอาโซเชียลมาซิคุณก็แบบไม่ให้อย่าไปยุ่งกับเพื่อน สามีเพื่อนดุลูกเพื่อนดุคุณก็แบบอันแน่ๆแบบจะมาจับผิดจะมาถามเพื่อนใช่ไหมนะคะ หรือบางทีเขาก็อาจจะแบบอันแน่ๆกลัวแบบความลับจะแตกหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ คนคนนี้เที่ยวสืบค่ะ สืบ ตามชื่อนามสกุล ถ้าในโซเชียลคุณมีชื่อนามสกุลคล้ายๆคุณเขาก็จะแบบ เอ๊ะ คนนี้เป็นอะไรกับคุณ คนนี้เป็นญาติฝ่ายไหน ฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ โอ้โฮ ส่องเก่งมาก ตื่นมาเนี่ย แทนที่จะไปแบบว่าแปรงฟงแปรงฟันชงกาแฟเนี่ย เปิดโทรศัพท์ดูโซเชียลคุณก่อนเลย ดูซิว่ามีใครมาคอมเมนต์ มีคนแปลกๆเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะ ไม่ได้สนใจหรอกบางทีว่าแบบคุณจะแบบว่าเบื่อหรือรำคาญ แต่เขาสนใจว่ามันจะมีใครโผล่มาอีกหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะแฟนเก่าคุณน่ะที่แบบเคยเป็นพ่อของลูกอะจบไปจริงหรือเปล่า ติดต่อมาหาลูกอะแอบคุยกับคุณด้วยหรือเปล่า โอ้โห คุณผู้ฟังดิวกับใครเนี่ย คนคนนี้ขี้หึงมากเลยอะ ขี้หึงหึงแล้วก็พาลพาลแล้วก็แบบว่าเจ๊าะแจ๊ะมากนะคะ เที่ยวสืบเรื่องราวในอดีต ซูมดูทุกรูป ดูทุกโพสต์ ว่างจัดไงรวยไงรวยว่างจัดไม่มีอะไรทำก็แบบว่าซื้อโทรศัพท์แพงๆมาส่องคุณ <laughs> ชีวิตดีดีอะซื้อโทรศัพท์แพงๆมาส่องคุณนะคะ คือแบบทีโซเชียลตัวเองนะโอ้โฮลึกลับ 3,000 ปีทีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทีหรืออาจจะแบบไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลย แต่เป็นชื่อนามสกุลลอยๆมาส่องคุณ ก็ไม่รู้สินะ ก็เขารักของเขาอะฉันรักของฉันเธอจะพูดเยอะทำไมอะนางฟ้าเดี๋ยวเหอะ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบ ก็มันรัก ถ้าไม่รักอะไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงไม่แบบว่าอยากจะแบบครอบครองคุณขนาดนี้หรอกนะคะ เรื่องราวของใครเนี่ย ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ก็อยากบอกว่า พี่หึง พี่หวง พี่ห่วง พี่แคร์ พี่ไม่ชอบ คนนั้นคนนี้มาเตาะน้อง พี่รู้ว่าพวกนั้นน่ะเจ้าชู้บล็อกบล็อกไปเลย มามาเอาโทรศัพท์น้องมาเดี๋ยวพี่บล็อกให้ เดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่าอยากจะก้าวร่วงมาถึงแบบแพลตฟอร์มโซเชียลเครื่องมือสื่อสารของคุณไปนั่นนะคะ ก็น่ารักแหละ คุณผู้ฟังก็เก็บเขาไว้เถอะเขาน่ารักเขาหวง มีคนรัก มีคนหวง มีคนเปย์อะคือที่สุดของความเป็นมนุษย์แล้วนะคะ คุณผู้ฟังขาเนี่ยแหละค่ะ ก็คุณผู้ฟังอะเป็น The Empress ไงลากชะตาดี เจอแต่สายเปย์เจอแต่คนรวย ใจดีอาจจะแบบหึงหวงห่วงบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรถูกไหมนะคะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดค่ะ นี่คือเรื่องราวของใคร เรื่องราวของคุณหรือเปล่า คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคาร วันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์ได้ มีปีจอ ปีจอ ปีขาน ปีฉลู ปีมะโรงนะคะ ปีหมู ปีลิงออกมา พลังงานผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะมีตัวจอจานตอเต่า คอควาย งองู วอแหวน ปอปลา ออ่าง ฟอฟัน พอพาน รอเรือ รอริงนะคะดอเด็ก สอเสือ ชื่อนามสกุลคุณกับเขา คนคนนี้อาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์ตัวจริงในชีวิตคุณที่คุณก็รู้ว่าใครแล้วเขาก็หึงหวงห่วงรักแคร์เสน่หา ความต้องการที่เขามีนะ มันไม่ใช่ว่าแบบว่าจะหื่นจะแบบว่า ชวนคุณไปแบบว่ากินตับแซ่บตลอดเวลาไม่ใช่ คือแค่คุณแบบว่าเดินดุกดิกดุกดิกไปมาให้เขาเห็นในบ้าน ในพื้นที่ของเขาแค่นี้เขาก็ชื่นใจแล้ว ส่วนเรื่องกินตับ กินซอยจุลาบก้อยก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคุณเป็นอะไร คุณเป็น The Empress ไง สวยเด็ดเผ็ดสระตีที่สุดนะคะ น่ารักค่ะ โอเค เบาๆกรุบกริบนะคะ บ๊ายบายค่ะ